Photofy Application สวัสดีครับผม ในส่วนของแอปพลิเคชัน Photofy นะครับที่ทาง RE/MAX เนี่ยได้ทำการร่วมมือกับ Photofy Application นั่นเองนะครับเป็นแอปแต่งรูปภาพนะครับนอกจากนี้ยังมีเกี่ยวกับวิดีโอและอื่นๆอีกมากมายนะครับในส่วนของคอนเทนต์และรายละเอียดต่างๆ สมัยนี้เนี่ยในการทำงานนะครับหรือจะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆนะครับทั่วโลกเลย เราใช้เป็นคอนเทนต์และรูปภาพนะครับเพื่อนำเสนอการตลาดให้กับลูกค้าต่างๆ ในการที่ลูกค้าเข้าถึงเรา และเราสามารถกระจายข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อหน้าความน่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับแอปพลิเคชัน Photofy เนี่ยคุณสามารถที่จะทำงานนะครับโดยการที่คุณจะสร้างสื่อหรือผลงานต่างๆเนี่ยออกมาได้ง่ายมากนะครับเพียงแค่ไม่กี่คลิกเท่านั้นเองนะครับในกรณีที่เรากดเนี่ยไม่จำเป็นต้องดีไซน์รูปภาพให้ยุ่งยากมากมายนะครับเนื่องจากแอปพลิเคชันตัวนี้ยังมีการรองรับ template แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือทาง RE/MAX เนี่ยนะครับได้ทำการ co กับ Photofy ดังนั้นแอปพลิเคชันตัวนี้จะมีข้อมูลของ RE/MAX Brand หลายตัวเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นรูปภาพนะครับที่ได้รับเนี่ยก็คือรูปภาพที่ถ่ายมาเป็นมืออาชีพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้ template และอื่นๆอีกมากมายของ RE/MAX นะครับดังนั้นคุณสามารถที่จะใช้งานรูปภาพ Professional ได้ทั้งหมดเลยเพื่อผลิตผลงานที่ดีออกมานะครับในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Photofy ไม่ใช่แค่แอปพลิเคชันแต่งรูปอย่างเดียวเท่านั้น แต่คุณยังสามารถที่จะจัดการโดยการที่คุณจะแชร์ไปยังช่องทางต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ นะครับ Instagram หรือช่องทางอื่นๆอีกมากมายนะครับจะสามารถ copy ยู อาร์ แอล link ก็เป็นได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับคุณสามารถที่จะนัดหมายวันเวลาได้ ในกรณีที่เราเนี่ยนะครับทำแอปพลิเคชันตัวนี้ไว้นะฮะหรือออกแบบสื่อตัวหนึ่งไว้นะฮะรูปภาพไม่ว่าจะเป็นขายบ้านเปิดบ้านต่างๆ เราสามารถที่จะกำหนดวันเวลาให้รูปภาพตัวนี้เนี่ยนะครับโพสต์ไปยังวันที่เราเลือกได้ อย่างเช่นเราทำวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเราสามารถที่จะ book ไปวันที่ ยี่สิบแปด เพื่อทำการโพสต์รูปภาพตัวนี้ลงไปในช่องทางต่างๆ ตามเวลาที่เรากำหนดได้นะครับนอกจากตัวรูปภาพเรายังมีตัววิดีโอนะครับแล้วก็ในส่วนของปฏิทินรายละเอียดต่างๆอีกมากมายนะครับอันนี้คือในส่วนของแอปพลิเคชัน Photofy ที่ทำการร่วมมือกับ RE/MAX ดังนั้นเนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะจัดการได้ง่ายนะฮะออกแบบภาพได้ Professional และก็สะดวกสบายในเรื่องของการจัดตารางงาน เราจะได้ไม่ต้องลืมนะครับว่าวันพรุ่งนี้เราต้องโพสต์รูปภาพเนาะนะครับปล่อยให้โปรแกรมตัวนี้ทำงานแทนเรานะครับแล้วเราจะได้สิ่งที่ดีกว่านะครับ